โรงเรียนโค้งน้ำตับวิทยาคารตั้งอยู่ที่หมู่ 12 บ้านโค้งน้ำตับ ตำบลบ้านค่าย อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 426 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน องค์ประกอบที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน อาคารเรียนและอาคารประกอบมั่นคงแข็งแรงมีความปลอดภัยเพียงพอต่อการใช้ มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ สะอาด สะดวก มั่นคงปลอดภัย เช่นสนามกีฬา สนามเด็กเล่น สาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้า น้ำอุปโภคบริโภค และอินเทอร์เน็ต ตรวจสอบคุณภาพพร้อมใช้งาน มีแหล่งเรียนรู้ที่สนับสนุนศักยภาพนักเรียน มีห้องปฏิบัติการในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตลอดจนสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และอุปกรณ์การสอนที่พร้อมใช้งาน จัดทำแผนเผชิญเหตุ ซ้อมแผนเผชิญเหตุ อุปกรณ์ดับเพลิง ระบบความปลอดภัยตามมาตรฐาน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ครอบคลุม องค์ประกอบที่ 2 ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีรูปแบบการบริหารให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผน นโยบายขับเคลื่อนได้เป็นรูปธรรม พร้อมทั้งกำกับติดตามการดำเนินงานจนเป็น best practice แก่โรงเรียนอื่น กล้าคิดกล้าตัดสินใจวิเคราะห์สภาพและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ มีภาวะผู้นำรอบด้าน วิชาการ กระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดผลและนิเทศติดตาม รวมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สามารถประสานงานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูผู้สอนพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ประชุม สัมมนาอย่างต่อเนื่อง นำความรู้ทักษะ และเจตคติที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาปรับปรุงพัฒนาต่อยอดประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ จนสามารถได้รับการยกย่องชมเชยหรือได้รับรางวัล มีการสร้างสื่อนวัตกรรมการสอนวิจัย และพัฒนาคุณภาพเครื่องมือ มีกระบวนการวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างหลากหลาย เน้นใช้กระบวนการวิจัยมาใช้ในการพัฒนานักเรียนและนวัตกรรมการสอน องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีโครงสร้างการบริหาร แนวทางการปฏิบัติตามนโยบายครอบคลุม มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้ แผนการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยสถานศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจัดระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษา ส่งเสริมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ เพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริมความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ และมีการจัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 4 ด้านการเรียนรู้ สถานศึกษามีหลักสูตรสอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ครอบคลุมผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย ออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ที่สอดคล้องกับแนวทางการใช้หลักสูตรสถานศึกษา จัดชั้นเรียน และสร้างบรรยากาศ เชิงปฏิสัมพันธ์ที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และเรียนรู้อย่างมีความสุข ประเมินการเรียนรู้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย ปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 ด้านผู้เรียน สถานศึกษามีแนวทางการเตรียมความพร้อมในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน RT NT และ ONET โดยการวิเคราะห์ผลการทดสอบ และการจัดติวให้นักเรียน โดยผลการทดสอบ RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการทดสอบในปีการศึกษา 2566 รวม 2 ด้าน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา และผลการทดสอบ ONET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบในปีการศึกษา 2566 รวม 4 วิชา เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา และวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับสังกัดสพท.สถานศึกษามีแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์วิชาการของนักเรียนตามหลักสูตร และมีการประเมินคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ติดตามและจัดทำสารสนเทศ นักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ศึกษาต่อและออกกลางคัน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถพิเศษ ด้านทักษะวิชาการ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา